เป็นยังไงบ้างคะ29 ปี
ค่ะก็แสดงความยินดีกับ Watsons นะคะที่ครบรอบ 29 ปีแล้วที่อยู่คู่คนไทยมาก็นำผลิตภัณฑ์ดีๆเนาะที่รักสุขภาพนะคะ
อืม
แล้วก็ยังบำรุงผิวของเราด้วยให้ดียิ่งขึ้นไปค่ะ ก็ยินดีด้วยมากๆเลยค่ะ
ส่วนตัวเรามาวัดสันบ่อยไหมครับเดือนในเดือนเดือนหนึ่งอะไรเงี้ย
ไป Watsons บ่อยไหมบ่อยค่ะ เพราะว่าของใช้จำเป็นอยู่ใน Watsons ค่ะ
ค่ะ ถามหน่อยดีกว่าปีนี้เป็นปีที่29แล้วอยากให้อะไรที่แบบวัสันมีเซอร์ไพรส์บ้างไหมหรือความพิเศษอะไรเงี้ย
เรื่องงาน
อยากให้ Watsons เซอร์ไพรส์ product ใหม่ๆค่ะ
อ่า
ที่เป็น product ที่เป็น innovation ใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเชื่อว่าที่ผ่านมา Watsons ทำได้ดีมากๆอยู่แล้ว
ค่ะสุดท้ายแล้วค่ะอยากให้ฝากอะไรถึงวัสันหน่อยค่ะครบรอบ29 ปี
ก็ Happy Birthday Watsons นะคะ ขอให้ Watsons อยู่คู่คนไทยไปอีกนานๆเลยค่ะ แล้วก็ขอให้ยอดขายถล่มทลายเลยค่ะ
วัดที่เราไปเดินบ่อยคือวัดอะไรครับ
วัดโพอะไรนะคะ
วัดสัน
อ๋อ Watsons ค่ะ
เรื่องตัดจอ
ไม่เตรียมเลยไม่เตรียมเลย
เอาใหม่ใหม่ไม่มันรู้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 แค่เราเวลา
เออไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อ๋อ
เออ โอเค
อ่ะ เข้าเรื่องเลยละกันตอนนี้เวอร์ไวมากที่เราไปออกรายการแฉ เปิดตัวเลย
อ๋อ
หลายคนแบบเซอร์ไพรส์ว้าวว้าวมาก
LGBTQ คนหนึ่งเออ
ว้าวไหมคะ
เออว้าว
พี่รู้ไหมล่ะที่ผ่านมา
รู้
ไม่รู้
อ้าว
เหมือนกันไงก็มาเหมือนกันเลย
เออ
แล้วเหมือนกัน
ต้องบอกว่า feedback เป็นไงบ้างเพราะเราไปเนี่ยหลายคนก็แบบโอ้ยชื่นชมว่าเออกล้าพูดกล้าแบบว่าเปิด
เออ
open อะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าสมัยนี้คือเราอยู่ในยุคที่สังคมค่อนข้างเปิดกว้างใช่แล้วก็เปิดใจยอมรับแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ดีใจที่แบบหลาย
เปิดใจเออ
ๆ คนยอมรับในความเป็นหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็รู้สึกว่าแบบ มีความแบบมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเหมือนเราแบบว่าได้เป็นตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยดากลัวไหมเพราะว่าภาพลักษณ์ของยดาคือนางเอกเออ
เราเป็นนางเอกหลายคนมองว่าเราเป็นนางเอกอ่ะแต่ว่าเรามาเปิดตัวแบบเนี้ยหลายคนก็แบบ มันได้หรอมันเหมาะหรออะไรเงี้ยแล้วพระเอกล่ะคู่จิ้นพระเอกจะทำไงอะไรประมาณเนี้ย
เออ เขาจะยังไงเออ
ก็ยังเป็นนางเอกได้อยู่ยังรับเป็นนางเอกอยู่นะคะแล้วการแสดงก็แบบการแสดงใน
อืม
part ของการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะถามยดานิดนึงย้อนกลับไปนิดนึงรู้ได้ไงว่าตัวเองเป็น ไม่ได้ชอบผู้ชายเป็นLG อะไรอย่างเงี้ยค่ะยดา
รู้เพราะว่าเหมือนเราได้ทำงานร่วมกันกับแบบเพศเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบทำงานกับผู้หญิงแล้วเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยการแสดงของเรามันชอบมีปัญหากับเวลาที่เราเข้าฉากกับผู้ชาย
เฮ้ย
เหมือนเราไม่ค่อยเขินหรือแบบเราไม่ใจสั่นอะไรอย่างเงี้ยแม่
เออเออ
get feel ไหม
อ่าอ่า
แล้วพอเหมือนแบบเข้าฉากกับแบบผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ ผู้หญิงอ่ะเรารู้สึกว่าเราเป็นตัวเองมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยแบบว่าให้เราสบายใจและคลิกขึ้นอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ใช่คือหนูสังเกตว่าหนูเป็นคนที่เหมือนแบบติด skinship อะค่ะ
เออ
เหมือนแบบชอบอยู่ใกล้ชอบอ้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนมากคนที่เราอ้อนอะมักจะเป็นผู้หญิงมากกว่า
แบบนี้แบบมันจะมีโอกาสแบบข้ามไปแบบว่ายูริไหมซีรีส์ยูริอะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ยไม่อะ <laughs> ตื่นเต้นดีใจอะไรไม่รู้ มีค่ะมีก็ตอนนี้กำลังจะเปิดกล้องถ่ายทำซีรีส์อยู่ค่ะเป็นซีรีส์แนว sapphic
และตอนนี้เราหัวใจเราเป็นยังไงบ้างคะหลังจากว่าเราเปิดวายไปเปิดไปเออ
พอเปิดตัวแล้วมันแบบ DM มันสนั่นขึ้นไหมคะ
เออ
ใช่
อุ้ยเอาแล้ว
ใช่ค่ะเหมือนแบบโดนจีบเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
อ่า
มีน้องๆผู้หญิงมีพี่ๆผู้หญิงอะไรจีบเยอะ
อ่าแล้วเรามีสเปคไว้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เรา
จริงๆอ่ะตอนแรกอะบอกไว้ว่าแบบเราชอบคนเรียบร้อยเป็นผู้หญิงแบบสวยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลายๆคนก็พร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเองกันมากๆเลยแต่ว่าอยากจะบอกว่าที่ทุกคนเป็นอยู่น่ารักอยู่แล้วหนูมองว่าแบบสเปคของหนูแบบไม่ได้มีแบบรูปร่างตายตัวขนาดนั้น
อืมอืม
จะเป็นคนที่แบบเราอยู่ด้วยแล้วเราแบบสบายใจแต่ว่าขอเป็นคนที่แบบ take care ดูแลเก่งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนูเป็นคนชอบอ้อนแบบถ้ามีแฟนเราก็อยากอ้อนอะไรอย่างเงี้ยอยากอยู่ติดชอบกอด
อ่าอ่าอ่า แล้ว เออเออแต่ว่าตอนนี้หัวใจเรา
แบบที่มาจีบเราเป็นวงการหรือนอกวงการ
ก็มีทั้งหลายเพศค่ะ
ก็คือ open เลย
แต่ก็มีเยอะค่ะ
มีแบบคนไหนเริ่มไหม
ชอบใช้กิน
ถ้าคิดไหมมีเข้ามาแบบคะแนนนำมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอมีปะ
ตอนนี้คือรู้สึกว่าแบบ เราเปิดใจแล้วเหมือนแบบเพิ่งเปิดใจครั้งแรกที่แบบว่าเราชอบเพศเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไม่ได้แบบว่ามีใครที่แบบเอ้ยแบบจริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่ก็มีคุยเข้ามาเรื่อยๆอยู่
อืม
ตั้งใจฟังมาก
ในวงการไหมล่ะในวงการไหมล่ะในวงการไหมล่ะหรือว่านอกวงการ
ค่ะ ก็ ก็ส่วนใหญ่จะเป็น
ปนปนกันไป
นอก
เป็นนอกเออพอเราเปิดกระแสอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็ไดเรกเรามากขึ้นเรามีกลัวไหมคะญดา
อะไรนะคะ
เรากลัวไหมมีคนไดเรกเราเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้กลัวนะคะเพราะว่าจริงๆแล้ว direct มันก็เหมือนแบบเป็นการแบบพูดคุยอาจจะไม่ได้มีอะไรที่อันตรายมากเกินไปแล้วเราก็แบบว่าเราก็มีขอบเขตของเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าอย่างเงี้ยแบบเพื่อนเป็นหนุ่มก็ยังไม่แบบแอบหยอดอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ยังมีโอกาส
ก็ยังมีคนแอบหยอดอยู่
ก็ยังมีแอบนะ อย่าเพิ่งใจเป็นแอบอยู่
แอบอยู่อยู่ไหนไม่รู้
เออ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 
โอเคนะ
โอเค
โอเคค่ะ
ค่ะ
อ่ะ ขอตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวถ่ายรูป
ค่ะ
แอบ แอบหยอด แอบ